เราค่อยๆแบบกระตอดกระตอดถ้าใครแบบว่า มามีส่วนร่วมกับเราเราจะฆ่านะครับ เราจะฆ่าทิ้งซะเอางี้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 
แค่เสียงเพื่อน
เอางี้เอางี้พรุ่งนี้วันครบรอบกูกับพี่ฟองเว้ยเพราะฉะนั้นกูจะเชื่อพี่ฟองกูโหวตอเล็กแล้วกัน กูไม่ได้ฆ่าใครเลยมันร้ายมาจากการทุกอย่างเลย
I am the Batman ผีทำไมล่ะ
ตึงตึงตึงเสียดายอ่ะพี่ฟอง ถ้าพี่ฟองเป็นผีเลย โถ่เอ้ย โอเค <coughs> ตือดึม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  ตือดึมตึมตึมตึม มีใครไปทำอะไรตรงไหนบ้างปะเนี่ยเอาละครับความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วด้วยพลังแห่งโงกุลอีกแล้วเหรอเป็นบ่อยเกินโงกุลมีหนวดด้วยเหรอวะเชือดก่อนไหมเชือดก่อนดูลาดราวก่อนดูลาดราวก่อน ดูลาดราวก่อน โอเค เอาไงดีอะ ปิดไฟก่อนแล้วกันนะ ตุ้ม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  ตุ้ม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  มาวนอะไรตรงนี้ มาวนอะไรกัน
เจอศพครับ
อ้าว
ไอ้ป๊อกเล่นใหญ่เกินป๊อกเล่นใหญ่เกิน
เอาปอกก็อยากเปลี่ยนรูปแบบ
ลูกไข่ไม่ได้อยู่กับแทนหรอ
ไม่อยู่ครับแทนมา
อยู่พี่แทนอยู่ตรงสแกนตัวครับ
มีไผอยู่ห้องไหน
สแกนตัวแล้วก็พี่ไข่หวานอยู่ตายอยู่ขวา
มีไผอยู่ห้องไหนบ้าง
ขวาบอล นนท์ถ้าพูดออกมา
น้ำเงินกับพี่อเล็กไม่ใช่ครับ
ขวาบอลไม่ได้ให้พูดฮัลโหลเร็ว
อยู่กับพี่ก้องค่ะ
อยู่ไหนนนท์
บอกว่าอยู่ขวาบน
ตัวนะขวาบนเรา
ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
เฮ้ย เข้าห้องน้ำอีกแล้วทำไมใครพูดเข้าห้องน้ำ
ก่อนนะขวาบนมันไม่รู้
ตรงนั้นเลยตรงนั้นแหละตรงตัวดูกล้อง
ว่าโหวตแม่งเนี่ย
ตรงขวาบนอะไรตรงมีกล้องอ่ะ
คือขอตำแหน่งแต่มันแบบมันพูดไม่ได้ มันไม่รู้ว่าปาดตรงไหนแล้วมัน report ไปอ่ะ
กล้องชิปไอ้ก็กล้องไอ้นั่นน่ะกล้องดูดาวอ่ะ
อันนี้คือ
จออะไรคือกล้องชีพจร
อันนี้คืออะไรเนี่ยโหวตใครอะไรยังไง
เปิดทุกห้อง
นน
อย่าตีกัน เอางี้เอางี้เอางี้พี่ก้องกับเอาพี่ก้องออกก่อนค่อยว่ากัน
กูอีกแล้วนะกูไม่ได้พูดมา3 ตาเลยชิบหาย
แล้วไปแล้ว
ผมไม่คนเจ ศพผมโดน
ข้าพเจ้าคนป่าแล้วเปล่า
ผมเป็นคนดูดาวต่อหน้าเลยครับมีพี่รักท่านด้วยโอ้
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ เราค่อยๆแบบกระตอดกระตอดถ้าใครแบบว่า มามีส่วนร่วมกับเราเราจะฆ่านะครับ เราจะฆ่าทิ้งซะแทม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 ทะดำทะดำทะดำแทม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 สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วคืออะไรเนี่ยแล้วคืออะไรไม่คิดจะไปฆ่าใครเลยหรือไงพี่ฟองไปแล้วเหรอไปแล้วไปไหนดีอะ ไปไหนดี ตื้อดึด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 ตื้อ โอเค เป็นการแก้ไฟเสร็จสิ้นนะฮะ เนี่ยหมุนเสารอบนึง
ดื้อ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 ตื้อ
ไปไหนดีอะ ไปไหนดีอะ เอ้า เมื่อกี้ใครวะสีฟ้าเหรอ
พี่อเล็ก
ผมพูดโวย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 อยู่สัตว์
พี่อเล็ก
อะไร
พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ว่า
พี่ทำเหตุอันใด
คือตอนที่ฟองเดินมากับพี่ก้องอ่ะพี่อเล็กปาดพี่แลมตันคือฟองอ่ะเห็นพี่อเล็กเดินตามพี่แลมตันอยู่เว้ยแล้วฟองก็
กูยังไม่เห็นแลมตันเลย
จริงๆพี่ก้องพี่เห็นไหมเนี่ย
พี่ขึ้นมาถึงเสาไฟแล้วอ่ะ ไอเสารีแอคอ่ะ
แล้วพี่อเล็กปาดแม่ต่อหน้าหนูเลย
ลาก่อนฟอง พี่มีพี่ก้องอยู่ทีมวะ
เอากูไม่สำคัญเหรอเล็ก ได้
ใช่พี่
ได้ มึงคิดว่ากูจะโม้มึงได้ไหม
แต่ว่า ไม่ใช่ก็ฟองอ่ะจะมาโวยผมแล้วพี่ก้องอยู่กับพี่ก้องอ่ะ
จริงๆพี่ก้องพี่เชื่อหนูสักครั้งเถอะว่าพี่อเล็กเป็นคนฆ่า
ชิบหายแล้วกู
ไปเลยค่ะ
พี่อเล็กเป็นคน
พี่ก้อง
เลย
เอางี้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 
แค่เสียงเพื่อน
เอางี้เอางี้พรุ่งนี้วันครบรอบกูกับพี่ฟองเว้ยเพราะฉะนั้นกูจะเชื่อพี่ฟองกูโหวตอเล็กแล้วกัน
เอางี้เอางี้พรุ่งนี้วันครบรอบกูกับพี่ฟองเว้ยเพราะฉะนั้นกูจะเชื่อพี่ฟองกูโหวตอเล็กแล้วกัน
ไม่นะฟัง ภาษาไทยกดหนึ่ง
บอกว่าไม่ใช่พี่เล็ก
เฮ้ยฮัลโหลผมไม่ได้ทำถ้าโหวตผิดนะ
ไม่ใช่พี่เล็ก
ถ้าโหวตผิด ฟังก่อนถ้าโหวตผิดอ่ะมันจะโดน double kill แพ้เลยไม่นะ เฮ้ยผมเคย ไม่กูยังไม่ตาย
สวย
เกือบตายใช่ไหม
บอกว่าไม่ใช่พี่เล็กบอกรักพี่เล็กมากบอกเลยตามพี่
วะเนี่ย
พี่ฟองไม่รอให้พี่กดฆ่าอีกสักคนนึงอ่ะ พี่จะฆ่าล่ะพี่จะฆ่าเล็กพี่ก็ไม่ได้ฆ่าพี่กด Q รัวๆแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคือแบบว่ามันไม่ได้จริงๆเว้ยมันไม่ทันพี่ฟองกด report ก่อน เฮ้ยไปกดทางซ้ายกันบ้างดิเฮ้ยกดทางซ้ายหน่อย ชิบหายแล้ว
เอ้าสีแดงไม่ใช่มาร์กเหรอ
คนตกใจนึกว่าสีแดงกูนึกว่ามาร์กตายเหมือนกัน
โอ้ทำไมสีมันสลับกันทุกรอบเลยวะ
แยกสีไง ใครกดปุ่มอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
ฝั่งซ้ายพี่อยู่ขวาพี่ยืนแช่นานมาก
ดื้อดื้อดื้อ ดื้อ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 
มาร์คเหลือแค่อะไรสองคนเมื่อกี้แหละเป็ดเดียวเลยสองคน
บอกว่าพี่อะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
แต่บอกว่าไม่ใช่พี่เล็ก
ไม่แล้วจริงๆคือตอนแรกคิดว่าพี่ก้องเป็นอีกคนนึงด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าพี่ก้องเข้าข้างพี่อเล็กอ่ะ
อันนี้ขอฟังน้ำเสียงอเล็กก่อนว่าตอนที่ reactor ดังอ่ะทำไมอเล็กไม่เดินมากด reactor ทำไมเดินสวนเข้าไป
ถ้าผมขึ้นไปเดี๋ยวผมตายพี่
อีกคนเราคิดว่าเป็นบริแทน ผมว่าพี่แทนพยายามทำการหลอกล่อ
อีกคนอ่ะไม่รู้แต่ว่าพี่อเล็กคือ100%หรือพี่ก้องพี่เป็นอีกคนปะเนี่ยพี่เข้าข้างพี่อเล็กอ่ะ
หายแล้วกูเมื่อกี้ก็ยังบอกว่ามันเดินสวนไปตอนกด reactor อยู่เลย มันไม่มากดด้วยอ่ะแล้วทางขวาแช่นานมากทางซ้ายทำอะไรกันอยู่
ว่าพี่อเล็กเป็นคนปาดต่อหน้าหนูเลยแล้วพี่ก้องไม่ช่วยด้วย
แอมเดอะแบทแมน
อะไรวะ
พี่ฟองมัน
เฮ้ยบอกว่าพี่อเล็กเว้ย
เป็นคิวแน่นอน
ทุกคนไป
ตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้ออบอบอบ
ว้า ไอ้ฆาตกร มันผิดแผนใช่ปะล่ะ
ไม่แต่ยืนอยู่เฉยๆ
เงียบหมดเลย เอ้า อะไรกันวะ
ไม่อะไรคือ
เหงาเลย
แผนอะไรยังไง กูตามเกมไม่ทัน
เลยเกิดแต่ไม่คิวไง
อ๋อ
ไม่ก็แบบกดไอ้นี่
เราไม่ได้อยู่กับใครเลยบอก
แต่คือแปะมือในเสี้ยววิไง
ถามกูเดี๋ยวไม่เปิดไมค์เหรอเนี่ยกูเนี่ยฮัลโหล
บอกแล้วว่าเป็นพี่อเล็กไม่มีใครเชื่อ
ฟองพี่ยังไม่เคยเจอเลยพี่ไม่เคยเจอเลยแลมตัน
คือพี่แลมตันคือฟองอ่ะเดินตามพี่ก้องพี่อเล็กไปแล้วพี่อเล็กอ่ะคือปาดต่อหน้าฟองตอนก่อนที่จะขึ้นไปกด
ดูแล้วกันนะครับผมหัวหน้าใหญ่อ่ะหัวหน้าใหญ่พี่ก้องเขาเรียกว่าช้างเท้าหน้าเขาจะสละยานหรือไม่
อันนี้
เขาจะสามารถร่วมทุกโลกได้หรือไม่
กล้องอยู่ที่มึง
ชิบหายแล้ว
หนูเดินตาม
คือถ้าผิดกูก็ด่ามึงถ้าถูกกูก็ด่ามึง
เป็นถ้าหนูเป็นหนูฆ่า
งั้นกูโหวตมึงได้ไหมไอ้ป๊อกมึงจะได้ไม่ด่ากู
ไม่ได้แน่
ถ้าหนูเป็นหนูฆ่าพี่ไปแล้วหนูเดินกับพี่ตลอดเลยแล้วตอนที่ไปเจอศพอ่ะหนูก็เจอคู่กับพี่ด้วย
ศพ
อ๋ออันนี้ฟองเราแบบนี้พี่ฟองแน่นอน
ทีแรกก็คิดว่าพี่ฟองแล้วแต่เว็บเมื่อกี้เว็บก่อนนั้นเนี่ยมันอเล็กไง
ก็บอกว่าพี่อเล็ก
เขาเสียใจว่ะ
แต่ไม่ได้จะนัวใครไม่ได้ แทนนัวพี่เล็กกับพี่ฟองว่ะ
อะไรวะ พี่อเล็กไม่ต้องวันนี้
งานแต่งมึงกูจะขนเหรียญไปให้หมดเลยใส่ซอง พี่ฟองโดนแน่พี่
เอาใครดีเอาใครดี เอาใครดีอ่ะ เอาใครดีอ่ะ เอาใครดี เอาใครดี
นี่ไงบอกแล้วโดนเหรียญแน่
กูไม่ได้ฆ่าใครเลย
โดนติดตามไม่อยู่
กูไม่ได้ฆ่าใครเลยอีนางมารร้ายมาจัดการทุกอย่างเลย
I'm the Batman
ฮันแน่ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ลงคลิปทุกวันเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป